กฎจักรวาล ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูด เป็นกฎที่สั่นสะเทือน อานุภาพ ของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล มันหมายถึง การสั่นพ้องของชีวิต ที่เต็มไปด้วย เครือข่ายและแรงปรารถนา ในสนามพลังงานของ quantum field หรือความมหัศจรรย์ของชีวิต ที่มัน เชื่อมโยงกับ สรรพสิ่งทั่วทั้งจักรวาล จากสิ่งมีชีวิตที่เป็นแค่ธุลี เป็นแค่ฝุ่นละออง ไปจนถึงดวงดาวบนท้องฟ้าหรือกาแล็กซี่ และจักรวาลทั้งมวล มันคือกระบวนการ ที่ทำให้เราค้นพบความลับของชีวิต มันเป็นการค้นพบกฎจักรวาลที่ทำให้จิตวิญญาณของเราเข้าถึงความรู้หรือความสำเร็จ ที่ไม่มีขีดจำกัด ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก การตื่นรู้ของชีวิต ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยสำนึกของผู้ชนะ สำนึกของ Creator ผู้สร้าง สร้างชีวิต สร้างความเป็นไปได้ สร้างโอกาส สร้างความสำเร็จ สร้างความอุดมสมบูรณ์ และใช้ชีวิต อย่างคนที่ โชคดีทุกๆ ทุกๆลมหายใจทุกๆวินาที นี่คือคู่มือหรือกระบวนการของการถอดรหัสลับที่เราเรียกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อ กฎจักรวาลทางจิตวิญญาณ New World Spiritual Law Spiritual Law of the Universe ความลับของจักรวาลที่ถูกถ่ายทอด ด้วย สูตรลับเหมือนคัมภีร์ไบเบิลทางจิตวิญญาณ ที่กำลังถ่ายทอดรหัสของชีวิต และไขปริศนา ความลึกลับของจักรวาลผ่านกระบวนการของการ วาร์ปโค้ดของการเชื่อมจิต มันคือหนังสือหรือคัมภีร์ลับ ที่ถ่ายทอด ความ มหัศจรรย์ของชีวิต และนี่คือผลงานชิ้นล่าสุดของผมที่กำลังถ่ายทอดกระบวนการของชีวิตที่ ไม่มีขีดจำกัดเราคือชีวิตที่เป็นอมตะจิตวิญญาณของเราไม่เคยตายและเราดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์เราเป็นพลังงานที่อยู่เหนือ การ ครอบงำของสสาร เราเป็นชีวิต ที่อยู่เหนือการ เวียนว่ายตายเกิดและเราเป็นอมตะ ที่จะค้นพบ ชีวิตที่เหนือกว่า ด้วยการค้นพบความลับของชีวิต กฎแห่งจักรวาลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อ คือคำตอบ ที่ทำให้เราทุกคนสามารถค้นพบความ เร้นลับของชีวิตได้อย่างแท้จริง